นี่ละ ปลาหมึกต้มน้ำปลาร้าว่าแม่นเจ้าแรกของโลกอีกแล้วเหรอ
โอ้มันนี่คือเป็นกูเนาะ
เถื่อ
พอพอพอ
ฮะ ห่วย ได้หยังล่ะครูบ่ามือเนี่ย
ปลาหมึกต้มน้ำปลาร้าแล้ว
ปลาหมึกต้มน้ำปลาร้า
แม่
แม่นบ่ซิก
แม่นแม่น
เออ
แม่นมัน
ว้ายแม่นก็สิได้แม่นตัวมื้อน่ะ เอา ใส่ปลาหมึกลงไปหลังจากน้ำเดือดแล้วครับแล้วก็หยอดน้ำปลาร้าลงไปเนาะ
แม่น
แม่น
มันจะเป็น feel คล้ายๆกันกับอ่า
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเออแต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนเป็นหยังเกาะ
แม่น
ปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
เออ
ถ้าปลาหมึกมีมะขามผมเนี่ย
มีมะขาม
แม่นเพราะน้ำทะเลมันสม
อืมบ่เค็มบ่น้อง
โมแมนนี่ไอ้
บ่
<laughs> น้ำทะเลเค็ม
มันขมนี่พี่
โอ้
อืม
โอ้บ่แม่นละคิดคิ้วมันเนี่ย
<laughs> เออเอาอันนี้จะสุกง่ายอยู่เนาะ
แมน
อืม
แม่นแป๊บเดียวสุก
หยอดน้ำปลาร้าไปแล้วมันบ่
แมนไอ้
อืม
หยอดน้ำปลาร้าพร้อมมะขาม
อืมเอา
ไปได้ไหม
เป็นยังไง
ถาม
ทรงกฎ เมนูเด็ดเลยมื้อน่ะ
แมนผมสอบเลยผมมัก
อืม
ลวกอีกประมาณ
แม่นบ่ซิก
แม่น
อืม แม่นบ่ซุปเปอร์เวอร์
บอตากล้อง
บ่คือจังซี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเปลี่ยนชื่อให้เพิ่นแล้วเพราะว่า
โอ้ยพี่โดนว่าเป็นตากล้องคือแล้ว
บ่คือตะกี้นี่เป็นตากล้องนี่เพราะว่ามันมันจะอยู่หลังกล้องบัดที่นี่จะออกมาหน้ากล้องบ่อยๆเลยเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์เอ๋อโอ้
บ่แม่น
ซุปเปอร์เวอร์
บ่แม่นไอ้ซุปเปอร์อาร์พี่
มีด็อกเตอร์เอ๋ออีกผู้นึง
ซุปเปอร์อาร์ไอ้
ซุปเปอร์อาร์สักที
เออ
ซุปเปอร์เวอร์ละน้อง
มันเรียกแล้วเป็นยังเออ
อืมเอา รอประมาณสิบนาทีได้บ่สิ
บ่หาที่พอ
บ่เกินบ่เกินนี้
ห้านาที อ่าเอา
สิบนาที
อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่งสิ่งมหัศจรรย์ตะกล้องบัดนะฮู้บ่อิหยัง
เอียง เอียงกันดิ
ปลาหมึกโอ้ยน้ำปลาร้าเปลี่ยนสี
น้ำปลาร้าสี
เอ้า สีนี่เลย
มันมันเป็นย้อนหยังเนี่ยซิ
มันเป็นสีของปลาหมึกไงสีปลาหมึก
สีของปลาหมึกสีของ
โอ้
หมึกหมึกหมึกอืม
อาหารทะเล เออ
อืม
ปลาหมึกก็มัน
หมึกมัน
อืม
หมึกมัน
แต่ว่าเอียงนะบอส
ฮะ
เอาหน่าจะสุกแล้ววะเนี่ยซิ
เอียงเนี่ย
สุกแล้วเนี่ยเอาถ่ายมาใส่เลยบอส
มาเอาถาดมา โอ้ถาดคือเปลี่ยนแบบนี้บัดนะ
บอ เทคเทคนิคการล้างถ่ายมันมีอยู่เล็กน้อย
ยังไง
จังไหนไอ้
เดี๋ยว
โอ
โอ้ยถึกบอสดิ้
ตักน้ำห้อนหวดเดี๋ยว
โอ้ถาดกระฟิก คนกระฟิก
อ๋อถาดที่เปลี่ยนจังซี่วะ
บอที่เอาไว้กรองน้ำ
บ่
ใช่
เอาน้ำที่ส่วนเกินออกว่าเถอะไป
แมน
อืมเอา
โอ้เทพคำเปียกความ
นี่ละปลาหมึกต้มน้ำปลาร้าว่าแม่นเจ้าแรกอีกแล้วเหรอ
แต่จังว่านี่ตัว
อืมอืม
เขาเขารู้เทแต่ไข่บ่ไอ้
บ่อันนี้บ่ใส่
บ่เขาต้องบ่ใส่ตัว
บ่
ห่วยคือเป็นตะเมื่อยด้วยนะผู้ตักกันเลย
ก็ลองเบิ่งท่าเนี่ยที่ล่ะ
เบิ่งตัวทาเลย
เบิ่งทาบ่
เออ
โอ้
งานลง
ยให้พี่น้องเบิ่งขออนุญาตหลายๆครับให้พี่น้องเบิ่งเท่านะเกือบกับเท่าไหม
โอ้นี่บ่
อืม
บ่
โอ้เจ้าใส่คือบ่ได้
เขาเรียกว่าพรางเกิบน้อง
บ่แฟชั่น
เออแฟชั่นพรางเกิบ บอกบอสบอกเมื่อหนาหาไล่หมอกไล่หมาก็ยังถ่ายคลิปเลย
เบิ่งดู
อืม
นี่ละ ปลาหมึกต้มน้ำปลาร้าว่าแม่นเจ้าแรกของโลกอีกแล้วเหรอ
โอ้มันนี่คือเป็นกูเนาะ
เถื่อ
พอพอพอ
มา
กองกองระบบกรองน้ำอัตโนมัติไงพี่
ปลาหมึกต้มน้ำปลาร้าแบบ
ปลาหมึกต้มน้ำปลาร้า แบบ
เดี๋ยว
เค็งเค็ง
เค็งเค็ง
เข่ง
ว่าเป็นเจ้าแรกบ่ตะกล้อง
ยว่าเป็นเจ้าแรกกันเลยพี่
ห้าม คันบ่ห้ามบ่บ่เซาอุ้ยดิ
บอกอุ้ยมันอุ้ยได้โดนมาไหน
ปากเราหวือเราอยากได้โดนกว่าหมูอยู่
บอก โอ้ยเก็บเสียงโค้งปังยังเก็บเสียงได้หลายก็ยัง
มาพี่น้อง ว่าแม่นเจ้าแรกเลยนี่ก็เลย
โอ้นี่แหละไอ
ซิมมันก่อน
เจ้าแรกของโลก
โอ้อันนี้อันนี้บซิมหน้ามูมูเด้
เนี่ย
ทิ้งใครบ่พี่
อืม
ร้อยเอาแต่ว่ากิ้
โอ
อืม
นอยากแปลกๆอยู่นี่เนาะ
อืม
แม่นกินของปลาร้าน้ำมา
เอาเบิ่งกัน
อืมอืมอืม
อืม
อืมอืม
คือว่าบ่ได้เอาพริกบ่ได้เอาน้ำปลาห้วยเลยมั้งพี่
อืม
อืม
ต้มใส่น้ำปลาร้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้แล้วก็ปรุงใส่ผงนัวนิดหน่อย
อืม
พี่ยังไง
เป็นนี่แหละ
เป็น กินไปแล้วอย่างนี้นึง
อืม
ถ้ากินไปแล้วก็จะไปแล้ว
มันกินปลาร้า เอามาผสมกันกับอ่า
กินปลาหมึก
ปลาหมึก
อืม
มันจะออกเป็นกินแบบไหนวะ
แต่ว่าความเค็มนี่บ่ต้องพูดถึงกันบ่อย
บ่บ่ถือว่าเค็มนี่เนาะสิ
บ่บ่บ่บันไหน
บ่บ่บ่
อืม
สำหรับไอ้
อืมเพราะไอ้กินเค็มไปแล้ว
อืม
บ่ไออันนี้ดู
อันไหนพี่
ตั้งแต่อันนั้นเป็นอันกินเค็มกับบ่ปานใด
บ่ปานใด
กับความเค็มก็เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
โอ้ ตั้งแต่กินพริกเกลือมา
อืม
อืม เอียนไอ้นะ
ใคร
อืม
ก็มัน อยากอันนี้นะ
บอนอันยูเล็บ
อืม
อยากเมียเมียนะ
ไหมพี่ ยูเล็บไหมอีหยังไอ้
บ่อันนี้มันเป็นนี่ข้าปลาหมึกติดติดเล็บ
โอ้บ่
อืม อืม
โอ้ เป็นไงบอส ลืมถามบอสเป็นไง เป็นไง
ดีอยู่
โอ้ยังไงโอ้เล็บโอ้มือมือมือกูนะบอสมือมัน
อืม
โอ้มันจุ่มเป็นจุ่มตัวน่ะ
หนวด
อืม
หนวดปลาหมึก
หมดปลาหมึก
อืม
เดี๋ยวบอสเข้าใจว่าเป็นเล็บมันนะ
ก็คือว่าได้อยู่
ครับ
อืม
เมื่อเกิดน้อย
มันจะไม่กินของปลาร้ามามาตัดกันครับกินปลาหมึกนะ
อืม ตัวบ่เค็มอีกเขาบ่กินน้ำตัวบ่เค็มนะ
อืม
แต่ว่าเอาพริกห้อยเอาน้ำปลาห้อยเป็นยังไงพี่
ก็น่าจะมีรสชาติเผ็ดอ่ะขนมพริกใส่
อืม
อ่ะน้ำปลาให้อีกเค็มแน่นอน
อืม
เอาเกลือไม่ให้เค็ม
อ่ะสำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากให้เฮ็ดอีหยังแบบเคียงๆเนาะซิกเนาะ
แม่
ลองว่ามาเบิ่งสำหรับคลิปนี้ หาหมองสุดยอดอีกเบิ่งกันเนาะ
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว
แต่ว่าน้องจองหนวดเด้อ
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
อืม
โอ้บ่บ่กับปืนกันตัวน่ะ
สุดคักสุดแน่แล้วก็ สุดยอดอีหลีครับอ่ะตอนนี้แบบเพียงๆกำลังจะถึงหนึ่งแสนซับแล้ว
แม่
เลยฝากพี่น้องเบิ้งแย้งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการเขามาเบิ้ง เฮ็ดกิริยาอันใดบ่อาจจะบ่ถือใจเนาะจังใดขอ
ขออภัย
อภัยขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆครับสำหรับเฮาบ่ได้มีเจตนาที่จะล่วงเกินนี้อย่างทั้งสิ้น
แม่
สำหรับคลิปนี้ขอตัวแล้วครับ
แม่ ว่าใครเป็นมึงบุสุกันเนี่ย
กูว่าบอกเฮ้ยหรอก